นะครับผมสวัสดีครับตอนเช้าๆครับผมเขาเนี่ยมาให้หัน ตีสี่ ตีสี่น้อยๆครับผม ทั้งพวงบีเลย จากเสียหนุ่ย เนื้อสดราศีครับผม อืม อู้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 ดนละ ลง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 เดี๋ยวสิมาซอยครับ ตัวนี้เป็นเอ็นนี่พี่น้อง
ดีๆใกล้
นี่เนี่ยขาไล่ตับ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ นี่ครับ เนื้อสันเป็นยังไงเลย สามสิบกีบ นี่ ดำมีกวนละ นี่ครับขาลาย มาลวก นะครับซอยเดี๋ยวบ่อยเดี๋ยวสิไปหมักที่นี่ก็ไปต้ม ที่นี่นี่ เสียห้องให้ซอยจูครับผม ครับ มีก้อยเดี๋ยวมาใส่ นะครับ มาใส่ผัก นะครับ ใส่ขี้เพียต้มมาก่อนเด้อพี่น้อง
เออกินบักนาวมาใส่เกี๊ยวแม่นอยู่
เอาไปบักกูดไม่อยู่ลุง
เออดับเลยพี่บุญ โอ้ยยังบ่ใหญ่เลย หัวซีกแล้ว
นี่มีมี
เอามาเดี๋ยว
เจียวคนๆนะครับเสียห้องไห้น้อยนึงครับผม
เก็บใบมะกรูดเด้อ
ครับตับย้อน
ใส่นี่
ใส่นี่เลย แต่ก็อีกอันนึงพวกนั้นก็ไว้ใส่ต้มเอา โอ้ยมาคิดถึงเมียดอยู่พุ่นแท้เนาะ
ใส่ได้อยู่
<laughs> เออใส่ลงไปนี่ เมียดบ่ค่อยเข้าคือเมียดอยู่พุ่นครับนี่ตับย้อนพี่น้อง นี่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  อืม ถือค้อนเด้อบาน จะน้อยก็สิให้น้องไปรับผู้ใหญ่ นึกว่ารถตะแล่นตะแล่นขี่รถมาหรอวะไม่บอกหน้าเอาออกให้เอามาอย่างนี้ เอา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 เอ๊ะ เดี๋ยวตัวนี้สิไปจูครับตัวนี้สิมาใส่ ก้อย ตับสดๆนะครับ เจียวขมๆพี่น้องเราอยู่เทิงเฮียนผมบ่ได้มา สวัสดีตอนเช้าๆบ้าง ตีห้ากว่าครับถึงของหกโมง อืม เสียห้องให้พี่น้อง นี่ต้องย่าอยู่ข้างนอก ให้ไปให้น้อง ให้ไปหลายตอนแล้วพี่น้องมาเครื่องโล่แล้วสองโต้เพิ่น อืม อืม นะครับ แซ่บพี่น้อง ก็นั่นอะ เริ่มบอกไอ้มาร์กเลยเด้อ ไอ้มาร์กเลยเด้อ อยู่ข้างในเนาะ นะครับ นี่พ่อใหญ่เราก็มาแล้ว ดูครับผม
น้อยไปเมื่อบ้าน
ทางผีกระย่างพี่น้อง ทางนี้น้องครับผมเมื่อย่าง นี่ อย่างเสียห้องไห้ครับนาเอิกมันครับ อืม อย่างหอมๆเจียวผม นี่เลยพี่น้องแซ่บๆนี่กันครับนี่ปุ้งรสจะ นะครับ โอ้ตอนใหญ่เสียตอนนี้ เสียห้องให้ย่างพี่น้อง
นี่แกดีเนี่ยละ
อืมลงแล้วก็ ปุ้ง อย่ามือ หืมกินหลายแล้ว กินเครื่องโล่ยังไม่แห้ง สะท้อนแดด
ให้แต่กระดูกมันเลย ดูขาดูขาไม่มาเลย นี่แห้งเลย
กระดูกก็มี
โอ้ยฟังอยู่บ่ได้เอามาลืมจ้ะ นะครับแซ่บๆเนี่ย นี่ผักพี่น้อง ผักกระเจี๊ยบเอานี่แหละนี่ ต้นนี้ก็ต้นอยู่คุณ สองต้น ใส่ใส่ไหม
ใส่เลือดมันบ่
ใส่
ไม่ได้ใส่เลือดมัน
ต้องใส่อยู่ก็ได้
เสียด้วยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลงละเอียด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อจกเล็กจกเล็ก
มือกุ๊กเก่า
บรรยากาศอยู่ไทยครับครับอยู่บ้าน กำลังเคลียร์ไก่ออก ข้างนอกครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางนี้บรรยากาศทางฟาร์มไก่ครับผม ไก่ลูกอีสานในต่างแดนนี่แหละทางฟาร์ม ทางนั้นก็กำลังเฮ็ดล็อกอยู่ไอ้มันได้สิบเก้าล็อกว่าสิเฮ็ดยี่สิบล็อกมันได้สิบเก้าล็อกครับผม ทันแล้วอยู่พี่น้อง เมื่อไปหาหมื่นนะ <laughs> ทันแล้ว นี่พวกนี้สร้างเหล็กสร้างหยังมาเฮ็ด เฮ็ดทันแล้วอยู่พี่น้องเฮ็ดข้างใน เฮ็ดแค่ล็อกกับปูนกับอันนี้เด้อพี่น้องเมื่อเขาไปหาล่ะ บ่ได้รวมข้างเทิง กำลังก่อขึ้นมาครับผมทางพุ่นก็ได้เก้าล็อกแล้ว ทางข้างในนั้น เริ่มปิดประตูแล้วเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งดอก บรรยากาศเช้าๆกำลังเอาไก่ออกอากาศแดดไก่ตัวนี้ก็จับให้น้องเพิ่นว่าหั่นปล่อย ลูกตัวพุ่นครับลูกเขียวอสรพิษ หกไฟ ไฟเงินแสนครับไฟเงินหมื่นไฟเงินแสนครับเจ็บขา เลยสิได้เป็นพอไก่ บรรยากาศ นี่ก็ลูกตัววังหันครับผมชุดแรกตัวนี้ลูกเขียวอสรพิษชุดแรก ตัวนี้ค่อยอันนี้ลูกสตอเพชร แม่ไอ้ญี่ปุ่นครับผม แม่สั่งมาจากเสียคมพัทยา มีแต่ไก่พี่น้อง <laughs> สุ่มไก่ สุ่มไก่ผมนี่แหละ ทางนี้เขาไก่ออกมาย่างเล่นกินหญ้า ท่านได้ออกกำลังกายครับท่านเฮ็ดก่อยเฮ็ดหยังอยู่ก็เลยเอาไก่ออกมาขันกินหญ้าเล่นก่อน ท่านได้ออกกำลังกาย นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเช้าๆอยู่บ้านเรา พวกนี้สิเป็นพวกที่ว่าเลี้ยงตีครับผมพวกย่างในด่างในแลนกง เป็นพวกเลี้ยงตี สร้างทรายมาทั้งทรายทั้งดินพี่น้องเอาเขาล็อก ไว้ ทันแล้วอยู่ครับ แต่ตัวเก่าล็อกแล้วแล้วล่ะแต่ว่าเขาสิเฮ็ดประตูแล้วบ่แล้วผมก็ทันได้ย่างเข้าเบิ่งคือกันนะเบิ่งพร้อมกัน มือสั่นเนี่ย ท่านได้ทำความสะอาดอยู่เอาไก่ออกมาจากข้างใน รอหนองมาอยู่ทำความสะอาด นี่ทางพ่อพันธุ์ ส่งเจ็บขา แล่นตามไก่แม่หลาย ตัวนี้บักโต๊ด ตีแสน ตะกี้ครับผมชนะแสน หลายไฟไก่ตัวนี้ โอ้ย ทางขอกไก่พี่น้องทางขอกผสม เพิ่นก็มาออกมาไก่อยู่ในล็อกนั่นก็หาโตพี่น้องหาล็อกอยู่หั่น ถ้าเพิ่นหม่องปล่อยไก่ นี่ล็อกเฮ็ดขึ้นมาครับ เดี๋ยวพายาเบิ่ง กำลังเริ่มแบบนี้แล้วล่ะ โอ้ตัวนี้ก็โผล่มานี่ ติดอิฐอยู่นี่ นี่ครับข้างในหม่องนี้ก็เป็นหม่องแล่นไก่น้อยๆสองล็อกอยู่นี่ ตรงนี้เป็นล็อกข้างในครับผมล็อกปล่อยไก่ก็สิเจาะประตูนี่ออกมา เจาะย่างออกมานี่เฮ็ดเป็นประตูเดียวข้างหลังนี่ก็สิเป็นปิดไว้เลยครับ นี่ทางนี้ก็สิปิดอ้อมตะข่ายเหล็กไว้เลย ก่ออิฐขึ้นนี่ปิดไว้ เข้าทางผุนทางเดียวพี่น้องมีแต่ป้ายเต็มอาญาอยู่ ทั้งป้ายทั้งถ้วยครับผมถ้วยเอาไว้ในเฮียนในบ้าน ไว้โชว์อยู่ในบ้านครับ นี่แหละเพิ่นกำลังล็อก ไล่ให้เฮ็ดก่อนผมสิมา <laughs> บ่แล้ว กำลังได้สั่งครับผมกำลังไล่ปิดไว้ สิบเก้าล็อก ทางนี้ก็ทันได้ก่อครับผม ก่อมานี่แล้วก่อหันไปหันมาหัน นี่ล็อกไก่ทางก็เป็นล็อกยางครับผมยางเกี่ยวเขายางอันนี้เฮ็ดเป็นล็อกจังซี่ล่ะ ทางเป็นเขาไก่น้ำไก่ กำลังเริ่มอันนี้แล้วล่ะเริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ทางนี้ ย่างชมบรรยากาศโอ้บักม่วงพี่น้องลืมถ่ายบักม่วงให้เบิ่ง ม่วงมันม่วงมัน โอ้โห โอ้หลายหน่วยอยู่ครับ พอไก่เลี้ยงเอราวัณไผเคยเบิ่งแต่กี้ก็ คือสิเห็นอยู่ครับไก่ตัวนี้ช่วงเลี้ยงตีแสน บอกที่ว่าอันนี้เตียก็พม่าว่าอยากอันนี้ตีสามแสนที่ว่าเขาตีแสนหนึ่ง เก็บกว่าเก่ามีอยู่ครับ ทางผมก็เป็นนกเขาพี่น้อง <laughs> เลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งนกเขาครับ ไก่แม่นั่นค้างไว้ก็น้องเสียไปแม่ก้อย เสียไปผสม ทางนี้เป็นไก่แคะ ไก่แคะพันธุ์ไอ้ประเทศเนี่ยเราเขาผมก็ลืมละ สั่งมาตัวละสองพัน แต่น้อยๆพุ่นครับแต่สองเดือนกว่านี่ ไก่พวกนี้ใหญ่สุดนี่มันสิอยู่สี่ขีดห้าขีดครับ แล้วตอนนี้น่าสิอยู่ประมาณสามขีดถึงบ่บุนี่น้อยๆเลยไก่แคะ ไก่ไก่ตี้นะไก่ตี้แคะ ตัวนี้เป็นทางยามาทางแหลกมันสีดบ่ได้ทางซองมาสีดขาเสียในขอกไก่ มาพี่น้องแซ่บๆมัน เบิ่งบรรยากาศเรียบร้อย อืม มาเยี่ยมเลยเดียว หาว่าอะไรเยี่ยมยังเด้อเถอะ
มาว่าแล้ว ยังอิ่มบ่อิ่ม
อืม มาเด้อพี่น้อง มาเด้อกัน
ว้าย โอ้ย โอ้ย
งับแอบเขา
ที่แต่เดี๋ยวพร้อมกันมันสิกินน้ำกันอยู่บ่เช้าเดียว
อืม
นะ
เขาเหนียวห่อนบ่เขาบ่เพิ่น
นี่เด้
เขา อืม
ข้าวเหนียวยำบ่ได้เฮา
<laughs>
บ่แหลกง่ายเฮาบ่ตื่นมาเฮาค่าย
งั้นเราพี่น้องเดี๋ยวขอโต้กินนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ วันแรกตอนเสาร์ของอยู่ไทย ขาดไปเลยคือจุไปเลย <laughs>